ครับข้อต่อมานะครับข้อที่ 8 นะครับเขาบอกว่าคลื่นชนิดหนึ่งเกิดการสั่น 3,000 รอบต่อนาทีคลื่นนี้มีความถี่และคาบเท่าใดนะครับ ก็ วิธีทำนะครับ ก็ จากโจทย์นะครับ เขาบอกนะครับก็คือการสั่น ก็คือ 3,000 รอบต่อวินาทีอันนี้คือ จำนวน คลื่น ที่เกิดนะครับ เท่ากับ 3,000 รอบนะครับตัวนี้เขาให้มานะครับ ต่อมาเขาบอกว่า ต่อนาทีนะครับคำว่าต่อนาทีก็คือเขาให้เวลามานะครับก็คือ ตัว t นะครับเท่ากับ 1 นาทีนะครับก็เท่ากับ 60 วินาทีนะครับ เขาให้เวลานะครับเขาถามว่าถ้าคลื่นนี้ เขาถามว่าคลื่นนี้มีความถี่และคาบเท่าใดนะครับ ทีนี้นะครับ ก็คือ ความถี่นะครับเราสามารถ หาเราจะหาความถี่ก่อนนะครับ เราจะหา f นะครับ จากนะครับ ก็คือ f จะเท่ากับ จำนวน รอบส่วนด้วย เวลานะครับ ก็คือเขาให้จำนวนรอบมาก็คือ 3,000 รอบนะครับเราก็แทนค่าลงไปก็คือ 3,000 ส่วนด้วยเวลาก็คือ 60 วินะครับ ก็ 3,000 หารด้วย 60 ฉะนั้น f เราความถี่ก็จะได้เท่ากับ 50 นะครับ 50 เฮิรตซ์นะครับไปหารกันดูนะครับ ส่วน คาบนะครับคาบก็คือสัญลักษณ์ก็คือตัว t นะครับก็จะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย f นะครับ มันเป็นส่วนกลับกันนะครับเราก็ แทนไปด้วยนะครับ f เราคำนวณออกมาได้เท่ากับ 50 ฉะนั้นเราก็แทน 50 ลงไปนะครับฉะนั้นคาบ ก็จะเท่ากับ1ส่วน50นะครับ1ส่วน50ก็จะเท่ากับ 0.02 วินาทีนะครับข้อนี้ ฉะนั้นเราตอบข้อที่ 1 นะครับก็คือความถี่เท่ากับ 50 เฮิรตซ์ ส่วนคาบก็คือ 0.02 วินาทีนะครับตอบข้อที่ 1 ครับ